พี่ออฟพูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับ Her Hyness เนาะเป็นไงบ้างครับ
โอเค ครับวันนี้ก็มางานเปิดตัวนะครับผม Her Hyness นะครับผมก็คือเขามีมานานแล้วแหละ ผมก็แบบเป็นผู้ได้ใช้จริงนะครับ แล้วเขาก็ให้มาเป็นแบบเป็น showcase นิดนึง แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น Clean Beauty ครับ ไม่มีสารเคมี แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ พอใช้แล้วมันเกิดประโยชน์จริงๆอ่ะเราก็อยากบอกให้ทุกคนรู้ว่า เออ ของที่มัน clean จริงๆอ่ะมันดีมากครับ มันก็ดีกว่ายี่ห้ออื่นๆ เอ้ยไม่เคลมดีกว่า เดี๋ยวเขาจะไปว่าเอา ก็ดีครับ อยากให้ทุกคนได้มาลองใช้ครับ
มันตอบโจทย์ผิวแบบว่า
คือออฟแบบเป็นคนผิวแพ้ง่าย
ยังไงบ้าง
เป็นคนผิวแพ้ง่าย ผิวแพ้ง่ายก็เลยแบบแพ้อะไรไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยครับ แล้วชอบแบบเป็นสิวอะไรเงี้ย พอมาใช้อะไรที่เป็น Clean Beauty เนี่ย มันก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างเขาเหมือนปลอดภัยอะครับ แล้วเขาก็ไปตรวจมาจากหลาย ๆ ที่อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่า เออ อะไรที่มันปลอดภัยและ มันไม่มีสารเคมีเราน่าจะไม่แพ้ เออ แล้วก็ไม่ได้แพ้จริง ๆ ครับ
ปกติพี่ออฟก็ดูแลผิวหน้าอะไรดีปกติอยู่แล้ว
ต้องดูแลเพราะว่าเราหนักอะแล้วเราอายุเยอะแล้วอะเรา29แล้วอะครับ เราก็ต้องแบบเออ นอนก็น้อยพักผ่อนก็น้อยถ่ายละครอีกอะไรอีกเงี้ยครับก็ต้องมาสนใจทางด้านนี้มากขึ้น ในเมื่อก่อนอาจจะแบบไม่ได้สนใจมากขนาดนี้ แต่ตอนนี้เริ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
เรียกว่า Her Hyness ตอบโจทย์ผิวเลย
ใช่ใช่ใครที่ชอบแบบอะไรที่เป็น clean clean นะครับ clean beauty ก็เป็น อีกโจทย์หนึ่งที่คุณอยากให้แบบได้มาลองจริงๆครับ
สุดท้ายฝากหน่อยหาซื้อหาช็อปกันได้ที่ไหนบ้างครับ
โอเค ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Her Hyness นะครับผมช่วงนี้ก็มีอยู่ที่ EVEANDBOY นะครับ แล้วก็เป็น Grand Sale ด้วยมีอีกหลายโปรโมชั่นมากเลยสามารถไปดูได้เลยนะครับ
ล่าสุดเพลงไม่รักไม่ลงยอด
จ้ะ
พุ่งมาก 4.8 กว่าล้านไปเรียบร้อยแล้วพี่ออฟ้
โอ ครับกำลังจะ 5 ล้านแล้วครับก็รู้สึกว่าเออคนทนฟังเยอะเหมือนกันครับ
เออ
<laughs> ก็ดีครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามแล้วก็เป็นแรงเชียร์เราไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ดีใจที่เห็นยอดวิวมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เราก็มีกำลังใจในการทำงานต่อทำเพลงต่ออะไรต่อแบบนี้ครับ
อย่าง5 ล้านอย่างนี้จะมีเซอร์ไพรส์ให้กับเบบีบ้างไหมคะ
เซอร์ไพรส์เหรอจ๊ะ เดี๋ยวต้องรอดูนะจ๊ะว่าเซอร์ไพรส์ของเราเนี่ยจะเป็นอะไร แนะนำให้พรุ่งนี้ไปดูเปิดซีรีส์ก่อน เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเรามีซีรีส์อะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผมทุกคนก็จะได้รู้กันว่าเราได้เล่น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 อะไรบ้างก็เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ค่อยว่ากันอีกที
อย่างเพลงคาดหวังไหมตอนแรกว่ามันจะพุ่งเยอะขนาดนี้พี่ออฟมัน
ไม่คิดเลยไม่คิดเลยไม่คิดเลยคิดว่าแบบล้านหนึ่งโหโคตรดีใจเลยดีใจมาก5
เออ
ล้านแล้วก็ดีใจมากๆครับ
แต่ตอนนี้คาดหวังไปไกลกว่านั้นไหมหรือว่ามัน
จาก5เหรอครับ
เออ
อ๋อค่อยๆเดินไปทีละ6ละ7แล้วกันครับผมไม่กล้าคาดหวังมากเดี๋ยวแบบไม่ถึงเดี๋ยวก็ fail กับตัวเองอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าให้มันไปเรื่อยๆของมันก็ดีครับ
ได้คุยกับพี่คมพี่กันไหมว่าเออเพลงเรามันมาแรง
คุย
ว่ายังไงบ้างครับ
กันก็บอกว่าเออแบบปีไม่น่าเชื่อเนอะว่าเราก็ร้องเพลงได้เหมือนกันอะไรเงี้ยแบบสักวันหนึ่งจะมีเพลงอะไรอย่างเงี้ยออกมาก็บอกว่าเออมันก็เหมือนแบบ โอกาสของเราที่เราทำแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยแล้วพอมันทำออกมาได้โอเคระดับหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยผลงานเราผลงานเราอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็อาจจะมีซิงเกิลต่อๆไป
ต้องรอดูไม่รู้ว่าพี่ถาเขากลัวเจ๊งเปล่าถ้าพี่ถาเขาแบบว่ากลัวเฮ้ยขายไม่ออกอะไรเงี้ยไม่ทำแต่ว่าถ้ามันพอไปได้เขาน่าจะทำให้ครับ
เออ
แต่เบบีก็คอยสนับสนุนนะมาเต็มเลยวันนี้
ดีเลยก็ขอบคุณเบบีทุกคนนะครับที่ยังติดตามพวกเราอย่างต่อเนื่อง5 ปีแล้วครับที่อยู่ด้วยกันมาก็มากขึ้นเรื่อยๆเราก็ดีใจครับที่วันหนึ่งเราก็มาอยู่จุดนี้แล้วก็คนให้การสนับสนุนเราเยอะขนาดนี้ครับ
อย่างคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะได้ขึ้นโชว์เวทีใหญ่
เออแฟนตาเซีย
Impact Arena เมืองทองธานีนะจ๊ะก็รู้สึกว่าเอ้ยความฝันวัยเด็กของเราว่าเอ้ยเราเห็นคอนเสิร์ตใหญ่ๆส่วนมากเขาก็จะจัดที่
ๆ อ่ะบัฟกันไป
Impact Arena เมืองทองธานีใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าวันหนึ่งเราได้ขึ้นไปอยู่บนนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงวะแล้วเราได้ไปแล้วจริงๆอ่ะคือตอนอยู่บนนั้นอ่ะเราเห็นทุกคนเป็นตัวแบบ
เล็กๆเออ
แค่นี้เองแล้วเราจะทำยังไงให้ทุกคนที่มาดูเราเยอะขนาดนั้นได้แรงได้ความสุขได้อะไรกลับไปให้ได้มากที่สุดนะมันก็เหมือนต้องส่งไปไกลส่งส่งส่งมองหน้าเขาเยอะๆเทคเขาเยอะๆดูแลเขาเยอะๆอะไรแบบนี้ครับก็วันหนึ่งได้ไปอยู่จุดนั้นก็รู้แล้วว่ามันไม่ง่ายเลยที่สเกลใหญ่ขนาดนี้เราต้องแบบฝึกซ้อมเยอะขนาดไหนถึงจะทำได้ดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
พอมันได้รับกระแสตอบรับดีจากแฟนคลับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันเรา
อุ๊ยดีใจมากเลยนะครับเรารู้สึกว่าเราแบบก็ภูมิใจในตัวเองในระดับหนึ่งเลยอ่ะเพราะว่าปกติเป็นคนที่เคลื่อนไหวตัวก็แบบปวกเปียกอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอได้ไปเต้นได้อะไรเงี้ยคนก็ชมว่าเต้นได้ดีขึ้นพลิ้วขึ้นอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเราก็แบบเออเราต้องแบบถ้าเราได้ขยับเขยื้อนตัวบ่อยๆหรือเราได้เต้นบ่อยๆมันอาจจะทำให้บุคลิกของเราดีขึ้นก็ได้อะไรแบบเนี้ย
ถึงขั้นเขียนแคปชั่นว่าเต้นได้แล้วร้องได้แล้วเออในจีเนาะ
เราก็ เป็น ใช่ จากวันจากอะไรจากที่เต้นไม่เป็นก็เต้นได้จากที่ร้องไม่เป็นก็ร้องได้อะไรเงี้ยครับแล้ววันหนึ่งก็เคยพูดไว้เมื่อปีที่แล้วด้วยไงว่าวันหนึ่งอยากลองขึ้น
อ่า
Impact ดูก็ได้ขึ้นแล้วก็ดีใจมาก
อืม
ที่จริงกับงานเพลงพี่ออฟมันรู้สึกว่าโอเคไหมหรือเรามันจะต้องไปในทิศทางไหนเรามี plan ไปบ้างไหมเรื่องแบบ
อืม
งานเพลงเหรอครับ
เออจะทำแบบมีงานเพลงควบคู่กับงานการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เรื่องเพลงเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ค่อยถนัดมากอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาจะมีโปรเจกต์ให้ทำเราก็พร้อมที่จะทำทันทีเลยเพราะว่าช่วงนี้เราก็ถ่ายละครเยอะเราทำถ่ายรายการอีกอะไรอีกแต่เขายังไม่มีแผนว่าจะให้ปล่อยเพลงหรืออะไรแล้วแต่ถ้ามีปุ๊บอะผมอยากไปคุยกับหลายๆคนเลยเพราะว่าผมมีแนวเพลงที่ชื่นชอบมีคนศิลปินที่ชื่นชอบหลายๆคนอะไรเงี้ยถ้าได้ร่วมงานกับเขาก็เป็นอะไรที่น่าจะดีมากๆครับ
อ่ะถามถึง
จะมีแบบแฟนมีตใช่ไหมก่อนอันนี้ที่พูดไว้คือมันมีความคืบหน้าหรืออะไรยังไงไหมพี่อ๊อฟ
แฟนมีตสำหรับปีหน้าตอนนี้ยังเป็นศูนย์อยู่เลยครับยังไม่รู้สึกว่าเป็นไปได้เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เรายัง ยังไม่ดีขึ้น ถ้าเกิดว่ามันดีขึ้นเมื่อไหร่หรือมีวัคซีนเมื่อไหร่ผมว่ามันน่าจะดีขึ้นแล้วเราก็น่าจะบินได้ตามปกติครับพอมันบินได้ตามปกติเนี่ยเราก็พร้อมแล้วที่จะบินออกไปคือเราพร้อมอ่ะเราต้องดูด้วยว่าคนอื่นเขาพร้อมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่ว่าไปปุ๊บกลับมากักตัว14วันก็ มันก็ไม่คุ้มเรา มันก็เหมือนแบบเอ้ยทำงานเหมือนไม่ต้องมาพัก14วันมันก็ไม่ได้ครับก็ต้องรอจังหวะให้ทุกอย่างมันพร้อมก่อนครับ
แล้วอย่างในไทยอะคะแบบเบบีจะได้เจอ
ในไทยเออ
ในไทยเหรอจ๊ะ
เจอพี่ออฟกันไหมเออ
เออ
ในไทยปีหน้าน่าจะมีครับน่าจะมีนะน่าจะมีลองติดตามดูครับช่วงปลายปีหรืออะไรแบบนี้อาจจะมีนะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะแล้วเราอยู่เฉยๆอ่ะผมจะเรียกร้องเองให้มี
อืม
ผมรู้สึกว่าเราไม่ได้เจอนานเกินไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราได้เจอกันแล้วก็มาคุยกันมาร่วมสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยแค่ไม่ต้องเยอะมากครับไม่ต้องสเกลใหญ่มากก็ได้แค่แบบนัดคุยนัด ร้องเพลงนัดอะไรกัน meeting กันอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกแล้วครับ
คืออันนี้แฟนคลับเรียกร้องมาค่อนข้างเยอะนะพี่ออฟว่าเอออยากให้แบบมีนัดทานข้าวหรือ fan meet อะไรประมาณนี้เออ
เนี่ยเพราะว่าทุกปีอ่ะวันเกิดผมอย่างเงี้ยผมจะแบบเลี้ยงโต๊ะจีนเลี้ยงคน
ไปด้วยไปด้วย
อะไรอย่างเงี้ย ไปปีนี้ไปนะครับผมก็อยากให้มันแบบหายเร็วๆเหมือนกันเพราะเราก็อยากเจอทุกคนอ่ะแล้วการที่มาเจอกันอ่ะมันหลายคนเยอะแยะขนาดเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าคนที่เขามาแล้วเขาไม่ได้เข้าไป
อืม
คนที่เขามาแล้วเขาแบบเข้ามาไม่ถึงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยเขาตั้งใจมานะเว้ยเราทำไมถึง take care เขาได้ไม่เต็มที่เราก็พยายาม take care เขาแบบให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราทำได้โดยการแบบ support อะไรได้เรา support เพราะว่าตลอดทั้งปีเขา support เรามาหมดแล้วเขาแบบโอ้โหช่วยเหลือเราทุกอย่างคอยมางานแบบนี้คอยนู่นคอยนี่คอยนั่นแล้ววันหนึ่งที่เราแบบมีแล้วอ่ะเราช่วยเหลือเขาได้เรา sup คือมันไม่ได้เป็นช่วยเหลือเราแค่คืนความสุขให้เขาอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าต้องทำ
เอาฝากแบบปีหน่อยแฟนคลับหน่อยว่าแบบเตรียมรอนะจะมีเกิดขึ้นแน่นอนเบบี
เบบีทุกคนนะครับเตรียมตัวนะจ๊ะผมว่าถ้าไม่มีเกิดขึ้นเดี๋ยวฉันจะเรียกร้องให้เกิดขึ้นเอง
ระหว่างทางตอนนี้ก็เจอกันตามอีเวนต์ก่อน
ใช่ใช่ใช่เจอตามงานก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวแฟนมีตเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
เออโอเค
โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่ออฟครับ ครับเดี๋ยวไปวินจะมา